สายรักสายเลือดตอนที่9 คุณใหญ่กับมีนาจ่ายหนี้ให้นาดวงใจแล้ว ตรีประภาโดนปรเมศปั่นหัวหลอกใช้ให้รู้สึกมีนาเป็นคนไม่ดี ตรีประภาไม่เห็นด้วยกับพี่ใหญ่ที่เลือกมีนาทั้งฐานะก็แตกต่างกัน แต่ใหญ่เลือกมีนาเพราะรักและอยากให้เธอมองมีนาให้ลึกลงไปจะเห็นว่ามีนาไม่ได้เป็นแบบที่เธอพูด มีนาไม่ได้มาเกาะคุณใหญ่ เธอมีความฉลาดและความสามารถ คุณใหญ่นัดเจ้าสัวหวัง แต่เจ้าสัวไม่สะดวกมาจึงให้ดีเอเลนมาแทน คุณใหญ่แจกการงานระดมทุนเพื่อการกุศล ซึ่งบริษัทของดีเอเลนเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ เนตไม่ยอมกินข้าวปรเมศก็บังคับเธอเพราะเธอต้องไปออกงานกับเขา ถ้าไปไม่ได้ปรเมศขู่ว่าจะประจานมนมีนาให้เช้าว่าออกงานไม่ได้ และบอกว่ามนมีนาเป็นแค่เมียเก็บเหมือนกับเนตร เนตรกินข้าวเพื่อให้มีแรงสู้ต่อ และจะไม่ให้มนมีนาเจอเหตุการณ์แบบเขา คุณใหญ่เตรียมวางแผนในการพาเนตรหนี แถมปรเมศยังจ้างบริการงานนี้คงไม่ง่าย เจ้าสัววังอาการหนักจากการทำคีโม เจ้าสัวไปไม่ได้ดีเอเลนจึงเป็นตัวแทนไปงานการกุศลเอง คุณใหญ่วางแผนกับเจ้าสัววังในการเอาคืนปรเมศ วันงานก็มีแต่ครอบครัวของปรเมศที่ได้หน้าไปเต็มๆ มีแต่พวกฮิวเอเอสงที่แย่งผลงานกันไปมา แม้แต่ปราโมทก็ไม่เว้นทำที่ว่าผลงานนี้เป็นของตัวเอง เจ้าสัววังมาร่วมงานด้วยตัวเอง เจ้าสัววังนำภาพมารวมประมูลในงานและบริจาคเงิน 50 ล้านบาทให้มูลนิธิ แผนการของพระเอกได้เริ่มแล้ว บอดี้การ์ดคุณใหญ่จัดการพวกของปรเมศในขณะที่ปรเมศขึ้นไปถ่ายรูปบนเวที จึงใช้ช่วงชุลมุนหนีออกมา ปรเมศรู้แล้วว่าเนตรหายไปจึงออกตามหาเธอ มีนากับเนตรหนีขึ้นรถ บอดี้การ์ดคุณใหญ่เสียท่าโดนนายอู้ยิง ปรินนัดกับนายอู้เจอที่จุดนัดพบเพื่อเอาพินัยกรรม ปรินเป็นคนเอาเรื่องปรเมศที่ค่อยทำร้ายเนตรให้นายอู้ดู ปรินจึงช่วยเนตรกับมนมีนา เอเลกกับพินัยกรรม แต่คงไม่ง่ายเพราะเจ้าสัวหวังมีแผนการเก็บนายอู้ และจะชิงตัวเนตร และมีนา เหมือนเนตรจะรู้จักกับเจ้าสัวหวัง เพื่อเป็นการล้างเอเคนปรเมศที่เคยแย่งคนรักในอดีต จบไปแล้วกับตอนที่ 9 สนุกกันไหม